ตอนนี้เชื่อว่าทุกคนคงจะได้รับข่าวดีแล้วนะครับเพราะว่าวันที่หนึ่งกันยาเนี่ยเขาก็จะปลดล็อกหลายๆที่มีโอกาสได้นั่งกินนะครับคนที่ชอบท่องเที่ยวหรือคนไปไหนมาไหนเนี่ยเริ่มจะคึกคักถ้าเกิดเรามาพัทยาเนี่ยฮะอยากจะซื้อของทะเลหรืออาหารสดราคาถูกนะครับต้องมาที่นี่เลยครับตลาดต้นโพอยู่นาเกลือครับทางพัทยาเหนือนี่เองครับ ก่อนเข้าตลาดนะครับเราก็ต้อง มีการวัดอุณหภูมินะครับมีการสแกนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ตลาดตรงนี้ครับจะเหมือนกับตลาดสดนะซึ่งเราเข้ามาเนี่ยเพียงแต่ว่าเขาจะมีของทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นของสดๆเป็นหอยเป็นกุ้งเป็นปูปลาหมึก ต่างๆเนี่ยครับซึ่งพอเราซื้อแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ไป นึ่งไปเผาไปย่างได้เองเลยน้ำจงน้ำจิ้มอะไรนี่ก็จะเยอะมากนะครับ เท่าที่สังเกตราคาของที่อยู่ในตลาดนี้ก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับเป็นราคาเหมือนกับว่าเขาขายส่งนะครับ นักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะมาแวะซื้อที่นี่กันก่อนบางคนจะมานอนค้างก็จะซื้อไปกินกันมื้อเย็นบางคนไปเช้าเย็นกลับก็จะซื้อไปนั่งกินกันริมทะเลของแต่ละอย่างเนี่ยสดมาก ของสดที่เราซื้อเนี่ยครับเขาก็บางร้านเขาจะมีบริการปรุงให้สุกแต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็สามารถที่จะออกไปให้ร้านข้างนอกที่จะย่างจะต้มจะนึ่งจะเผาได้เองเลยนะครับ ของแต่ละอย่างนี่ก็สดไม่รู้จะสดยังไงแล้วครับเมื่อกี้เห็นกุ้งกระโดดออกมานอกกระจาดกันเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกุ้งต่างๆนะ หอยนางรมก็ตัวอย่างใหญ่เลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นปลาหมึกกล้วยโอ้โหขาวอวบขาวอวบนะครับ หอย นะครับ คางหมึกหมึกกล้วยต่างๆผมว่าคนที่ชอบกินของทะเลเนี่ยมาที่นี่นะครับลองเพลิดเพลินเลยครับไม่ว่าจะเป็น อันนี้เป็นของเรื่องปูไข่ทะเลนะครับเขาแต่ละอันนี้ก็มีไข่จริงๆเลย แล้วข้อสำคัญคือเรื่องความสด นะครับ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นคนที่ชอบ ของแห้งนะครับเราอาจจะซื้อไปเป็นของฝากหรือเอาไปเก็บไว้สำหรับที่จะ ทำกินวันหลังได้นะครับ ตลาดไม่ใหญ่มากนะครับเราเดินมาได้สักพักหนึ่งก็ ตอนนี้เริ่มจะซาซาแล้วส่วนที่คึกคักนี้จะอยู่ข้างนอกอันนี้จะเป็นเรื่องของของแห้งและของฝาก ดูคลิปนี้แล้วน้ำลายไหลไหมครับอย่าลืมนะครับถ้ามาเที่ยวพัทยาแล้วอยากกินของทะเลราคาถูกๆเนี่ยยังไงแวะมาที่นี่ก่อนนะครับตลาดต้นโพนาเกลือทางพัทยาเหนือครับ